ชื่อว่า ขอแนะนำตัวชื่อว่าจอดเลี้ยงมนตรี มาจากพนมไพรค่ะ อันที่มานี่คือแบบว่าตะกี้ตะกอนเคยป่วยติดเชื้อ HIV จากสามี แบบว่าก็เป็น กะแรงอยู่แบบว่าก็พอดีมี คุณสุรินทร์กับคุณ อย่างคุณเอนี่แหม ค่ะคนในขายาโดกุดามินี่คุณไปแนะนำมัน ก็เลยเพิ่นให้กินมาได้ปีหนึ่งนี่ละ ไปตรวจ หมอเขาว่าบางปีกายเดือนมีนา อันซิลิโฟขึ้น300กว่า แต่ว่าไปตรวจเมื่อวันที่21 เมษายนปีนี้ซิลิโฟเจ้าคือลดลงเขาว่า แต่ว่าก็ยังบ่หูเพราะว่ากินยามัน แบบว่าเขาโครงการเพิ่นให้กินฟรีมันเบิดกินแล้วมันบ่ก็บ่ได้กินกะคันสิซื้อกินกะแบบว่าเงินเฮามันกะ มันน้อยๆนะครอบครัวเฮาก็ทำแย่คือกัน บ้านก็เพิ่นว่าซีโฟเหลืออยู่200เพิ่นว่าผลเลือดก็ดีอยู่ แค่นี้ล่ะค่ะขอบคุณโดกุดามิ ค่ะ